อัจฉริยะร้องนายกสอบบิ๊กเอกเอี่ยวเว็บพนันฮุบรถหรูอดีตผู้กำกับโจ้อัจฉริยะบุกศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์รัฐบาลร้องนายกตั้งกรรมการเอาผิดบิ๊กเอกเอี่ยวเว็บพนันแถมยังฮุบรถหรูอดีตผู้กำกับโจ้วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม หกสิบเจ็ด นายอัจฉริยะ เรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเข้ายื่นหนังสือถึงนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีผ่านศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของรัฐบาลสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเพื่อขอให้ตั้งกรรมการสอบสวนพลตำรวจตรีเอกรักษ์ลิ้มสังกาศรองเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ปปงและให้มีคำสั่งย้ายไปช่วยราชการที่สำนักนายกรัฐมนตรีหลังศาลอาญาพิพากษาว่าพลตำรวจตรีเอกรักษ์มีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ และร่วมกันลักรถยนต์ของพันตำรวจเอกทิติสันอุทนผลหรืออดีตผู้กำกับโจ้เข้าข่ายมีพฤติการฝ่าฝืนประมวลจริยธรรมข้าราชการพลเรือนทำให้อาจขาดคุณสมบัติหรือลักษณะต้องห้ามตามพรบป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนายอัจฉริยะเปิดเผยว่าตำแหน่งผู้บริหารระดับสูงของปปง.ต้องเป็นบุคคลที่ขาวสะอาดเป็นตัวอย่างที่ดีของสังคมและเป็นตัวอย่างในการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินแต่พลตเต่าตเต่าเอกรักษ์ซึ่งเป็นรองเลขาธิการคณะกรรมการปปง.กลับไปเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์เสียเอง ซึ่งในช่วงบ่ายวันนี้ตนเองก็จะไปยื่นเรื่องให้นายฉัตรชัยพรหมเลิศประธานกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินตั้งกรรมการสอบวินัยร้ายแรงพลตำรวจตรีเอกรักษ์เช่นเดียวกันพร้อมบอกด้วยว่าในสมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีตนเองเคยร้องเรียนไปยังนายฉัตรชัยแล้วแต่ไม่มีการดำเนินการใดๆโดยอ้างว่าไม่มีหลักฐานชัดเจนแต่วันนี้ศาลมีคำพิพากษาชัดเจนแล้วว่าพลตำรวจตรีเอกรักษ์เกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ดังนั้นก็คาดหวังว่านายฉัตรชัยจะดำเนินการเรื่องนี้มิฉะนั้นจะถือว่าละเลยเพิกเฉย และตนก็จะร้องเรียนให้ดำเนินการทางวินัยกับนายฉัตรชัยในฐานะผู้บังคับบัญชาด้วยเช่นกันสำหรับคำพิพากษาที่นายอัจฉริยะอ้างถึงนั้นเป็นคดีที่นายอัจฉริยะถูกพลตำรวจตรีเอกรักษ์ฟ้องในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาและในการสืบพยานทั้งโจทก์ และจำเลยในชั้นไต่สวนมูลฟ้องศาลอาญามีคำสั่งยกฟ้องนายอัจฉริยะโดยในคำพิพากษาบางช่วงบางตอนปรากฏข้อเท็จจริงว่านายภากินฐานะบวรเดชเจ้าของเว็บพนันออนไลน์และผู้กดเงินได้โอนเงิน ห้าแสนหกหมื่น บาทให้พลตำรวจตรีเอกรักษ์และตำรวจยังได้นำหมายศาลบุคคลสำนักพิมพ์ของภรรยาพลตำรวจตรีเอกรักษ์เนื่องจากมีหลักฐานที่ได้จากการทดลองเล่นพนันออนไลน์ และยังเป็นที่ตั้งเว็บไซต์พนันออนไลน์ด้วยแม้พลตเต่าตเต่าเอกรักษ์จะอ้างว่าเงินที่ได้รับโอนเป็นเงินจากการซื้อขายรถแต่ก็ไม่มีหลักฐานสนับสนุนทำให้มีเหตุน่าเชื่อได้ว่าพลตำรวจตรีเอกรักษ์อาจมีความเกี่ยวข้องหรือรู้เห็นกับเว็บพนันออนไลน์ ส่วนกรณีรถยนต์ของอดีตผู้กำกับโจ้นั้นพลตำรวจตรีเอกรักษ์ได้เบิกความรับว่าเคยให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนว่าเคยให้บุตรนำรถของอดีตผู้กำกับโจ้ สิบสาม คันไปขายโดยไม่ได้รับมอบอำนาจจากอดีตผู้กำกับโจ้โดยตรงจริงอีกด้วย